สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำช็อกโกแลตพาวเค้กนะคะ แต่ว่ามี crumble ข้างหน้าด้วยนี่ ถ้าเพื่อนๆอยากทำเป็นช็อกโกแลตพาวเค้กเฉยๆก็ได้นะคะ ก็เลยไม่ต้องใส่ crumble เนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน ตัวเนื้อเค้กนะคะ แบบฉ่ำช็อกโกแลตมากนะคะ ไม่ฝืดคอเลยนะคะ แล้วก็ตัว crumble เนี่ยก็จะแบบมีความกรุบๆนิดนึง ทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ
เราจะมาเริ่มทำตัว ครัมเบิล กันก่อนนะคะ เริ่มจากน้ำตาลทรายนะคะ ผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่เนยเย็นลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะสับให้มันเป็นลักษณะแบบเม็ดทรายๆนะคะ ให้เข้ากัน ถ้าใครมีที่สับเนยก็ใช้ที่สับเนยก็ได้นะคะ พอได้ลักษณะเป็นเม็ดๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพักไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทำตัวเค้กกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตีเนยนะคะ ให้แตกตัวก่อน ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตีให้ขึ้นขาวฟูเป็นครีมเลยนะคะ พอเนยขึ้นฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ตอกไข่นะคะ ผสมกับกลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะทยอยใส่นะคะ ในเนยนะคะ ค่อยๆใส่แบบหลายๆครั้งเลยนะคะ สัก 8-9 ครั้งนะคะ แล้วก็ตีไปด้วยนะคะ พอเนยเข้ากับไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมของแห้งนะคะ นั่นก็คือมีแป้งเค้กผงโกโก้ เกลือ แล้วก็ผงฟูนะคะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ นะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายนะคะ ตะล่อม พอแป้งส่วนนี้นะคะเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมนมสดนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปละลายในไมโครเวฟค่ะ พอเข้าไมโครเวฟละเสร็จออกมาแล้วนะคะ ก็คือคนให้ละลายหมดเลยค่ะ พอละลายหมดแล้วนะคะ เราก็มาเทใส่ในส่วนผสมแป้งเลยค่ะ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมของแป้งที่เหลือลงไปนะคะ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ พอแป้งของเราเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่พิมพ์กันนะคะ วันนี้ส้มใช้พิมพ์ ปอนเล็กนะคะ ฐาน 5x10 เซนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทาเนยไว้บางๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่เลยนะคะ ตักใส่ประมาณครึ่งพิมพ์ก็พอนะคะ ตอนนี้เราก็เอาใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำตัว ครัมเบิ้ล ของเรา เราก็นำตัว ครัมเบิ้ล ของเรานะคะ ออกมาจากตู้เย็นเนาะ แล้วเราก็จะ เอาตัวช็อกโกแลตชิพนะคะ ใส่เข้าไปที่ ครัมเบิ้ล อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตักมาใส่หน้าตัวเค้กของเราเลยนะคะ จากนี้นะคะเราก็จะเอาเข้าอบกันค่ะ เอาเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 170 องศานะคะ เป็นเวลา 30-40 นาทีนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ